นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 รับแถลงการจาก 5 สถาบันการศึกษา คัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรม ย้ำวุฒิสภาจะพิจารณาด้วยความรอบคอบและเป็นธรรมต่อประชาชนมากที่สุด ตามที่วุฒิสภามีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิด เนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชนพศ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว โดยวุฒิสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 ตามมาตรา 146 ของรัฐธรรมนูญนั้น เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2556 ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภา 2 นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 รับแถลงการคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม จากมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยมติที่ประชุมคณบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งมีความเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวมีเนื้อหาสนับสนุนส่งเสริมต่อการสร้างมาตรฐานที่ไม่ถูกต้องขึ้นในสังคมไทย ส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดได้ว่าการทุจริตคอร์รัปชันและการกระทำผิดอาญาต่างๆไม่ใช่เรื่องร้ายแรง ซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรมีความมุ่งมั่นที่จะเห็นการปฏิรูปการเมืองอย่างสร้างสรรค์ในอนาคต ต่อมาในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2556 ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภา 2 นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 รับแถลงการคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม จากคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน โดยมีเนื้อหาแถลงการทั้ง 3 ฉบับ สาระตรงกันคือ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับดังกล่าว เป็นกฎหมายที่ทำลายหลักนิติรัฐ นิติธรรม กระบวนการยุติธรรม และหลักการทางการเมืองอย่างร้ายแรง และต่อมาในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2556 ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภา 2 นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 และสมาชิกวุฒิสภา รับหนังสือจากภาคีคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เพื่อให้วุฒิสภาดำเนินการยับยั้งร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับดังกล่าว